เวลา สิบห้าสี่สิบ น.ได้รับแจ้งว่ามีเหตุวสี่สิบ จำนวนสามคันเป็นรถเก๋ง ถนนสามสามหนึ่งช่วงบริเวณต่างระดับมากเอียงทางเบี่ยงทางร่วมมุ่งหน้ากบินทร์บุรีครับ บาดเจ็บทั้งหมดหกราย ลูกข่ายศีลธรรมจุดบ่อวินและจุดมาปูนำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหกรายส่งรอพอบ้านบึง ที่เรียบร้อยครับ ตำบลเขาคันทรงครับ อำเภอศรีราชาชลบุรีครับ ใครผิดใครถูกให้เป็นหน้าที่ของร้อยเวร ของสภ.บ่อวิน
อยู่เป็นอาจารย์
สรุปก็แล้วกันครับ
สองเจ็ด สองเจ็ดสองสิบนนนทสิบหกสามสิบแปดศูนย์ศูนย์ ทราบสองเจ็ดแต่แบกนำต้นหกสามสิบแปดจะแจ้งให้ทราบ อ่าหน้าต่างรถเลยวอสี่สิบอ่ะเดี๋ยวผมได้แจ้งร้อยเวรเลย ยังไม่ทราบเลยครับลูกไข่กำลังวอสิบครับสักครู่
มุ่งหน้าไป
อยู่ระดับสามไหม ตัวละเอียดอีก หาใหม่ตัวละใหม่
จากแยกมาเพียง ไป
ถึงจะเป็นมีสองไม้ครับที่ต้อง ทราบขอรถสนับสนุนอีกหนึ่งคันครับบาดเจ็บสองรายจักรยานยนต์จักรยานยนต์อภิยานเจ้าที่วตีเลย สามยี่ห้าหนึ่งใหม่วอศูนย์ ศูนย์สามยี่สิบห้า สองเจ็ดศูนย์สามไปนะ บังกระเทก ทราบว่าแจ้งแล้วแจ้งแล้ว ยี่ห้าบังกระเทก
หนีเลยนะ ไม่ไหวแล้วขับรถสีขาวรถไข่วะ ไม่ไหวหนีเดิม รอไหวเลย โอ้ยาวเลย เปลี่ยนหนีเลย
ถ้าถูกใจคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ